สวัสดีครับครูป๊อปนะครับจากโรงเรียนสอนขับรถเชียงใหม่ไดร์ฟวิ่งนะครับวันนี้ครูจะมาจำลองนะครับนะฮะการจอดรถนะครับนะบนทางลาดชันหรือทางลงลาดชันนะครับนะหรือพวกเราจะเรียกกันว่าขับขึ้นเขาหรือลงเขาก็ได้นะครับนะเวลาเราจอดจอดรถนะครับบนทางลาดชันนะครับอันนี้ก็คือกรณีที่ว่าเราขับขึ้นเขาเห็นไหมครับนะพอเราแตะเบรกหยุดรถเสร็จปุ๊บนะครับสำหรับรถเกียร์ธรรมดานะครับนะตอนนี้ครูแตะเบรกไม่อยู่เห็นไหมครับมันอยู่ที่เกียร์ D อยู่นะครับนะเราทำการเลื่อนเกียร์ไปที่ตำแหน่ง P นะครับขึ้นเบรกมือนะครับนะฮะเสร็จปุ๊บค่อยปล่อยเบรกเท้านะครับนะตอนนี้เราจอดอยู่บนทางขึ้นลาดชันนะครับเราจะหันพวงมาลัยนะครับนะฮะนะครับเพราะเราจอดชิดฝั่งซ้ายเราจะหมุนล้อนะครับหันพวงมาลัยเอาล้อรถนะครับเข้าฝั่งซ้ายถามว่าทำไมเราต้องนะครับหมุนพวงมาลัยเข้าฝั่งซ้ายนะครับนะเดี๋ยวพวกเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับนะฮะก็เพราะว่านะครับถ้าเราทำล้อตรงนะครับนะฮะเวลาเราจอดรถนะครับนะบนทางขึ้นหรือทางลงลาดชันก็แล้วแต่เราจะหันล้อเข้าหาขอบทางถ้าเราจอดชิดซ้ายก็หันล้อเข้าหาขอบทางฝั่งซ้ายนะครับนะแต่ถ้าเราจอดชิดขวานะครับนะฮะก็จะหันล้อเข้าหาขอบทางด้านขวาเห็นนะครับนะตอนนี้เราจอดชิดซ้ายนะครับนะพอเราหันล้อเสร็จปุ๊บนะครับตัวรถจะถูกล็อกไว้ด้วยอะไรบ้างครับ ไว้อยู่สองอย่างตอนนี้นะครับนะก็คือหนึ่งนะครับนะก็คือเกียร์เห็นนะครับเราเข้าอยู่ที่เกียร์ P นะครับเกียร์ park นะครับนะก็คือจอดรถนะครับเข้าเกียร์นี้รถจะถูกล็อกสี่ล้อนะครับนะเราล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งเห็นนะครับด้วยเบรกมือนะครับนะฮะอันนี้คือสองชั้นแล้วนะครับนะชั้นที่สามที่ครูอยากจะเสนอนะครับนะพวกเราเวลาเราไปจอดนะครับนะเวลาเราขึ้นนะครับไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตามดอยนะครับนะตามเขานะครับที่เที่ยวต่างๆนะครับนะเราจะหานะครับนะก้อนหินนะครับนะอ่านะฮะเอามาหนุนรองล้อนะครับนะส่วนใหญ่นะครับที่เขาหนุนรองก็คือจะหนุนรองที่ล้อขวาหน้านะครับนะฮะ หรือไม่ก็ล้อนะครับนะหลังขวานะครับนะเขาไม่หนุนฝั่งซ้ายเพราะว่าเราต้องเดินอ้อมรถนะครับนะเวลาเราก้อนหินออกนะครับนะฮะนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับนะเราล็อกไว้สามชั้นนะครับนะล็อกไว้ด้วยเกียร์นะครับนะล็อกไว้ด้วยตัวเบรกมือนะครับนะเราก็ล็อกไว้ด้วยก้อนหินนะครับคลิปนี้ครูก็ฝากขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ